แก้ อันนี้เรียกว่าเป็นยารักษาโรคทางจิตใจ จิตวิญญาณเป็นโรค เมื่อรู้จักอันนี้แล้วก็รู้จักทุกขังอนิจจังอนัตตา รู้จริงๆรู้แล้วไม่เก้อเขินแก้ปัญหาตัวเองได้ เป็นอย่างนั้น ที่ตัวอาตมาหรือตัวของผม ได้ใช้เวลา เอามาปฏิบัติจึงเอาของจริงที่ตัวเองได้สัมผัส ได้รู้ได้เข้าใจนั่นแหละมาเล่าสู่ฟัง เมื่อรู้ทุกขังอนิจจังอนัตตาสัมผัสแนบแน่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไม่หลงไม่ลืมแล้วก็รู้จักสมมุติ สิ่งที่สมมุติขึ้นมาต้องให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุม แม้ผีเทวดานรกสวรรค์ บวชศึกหรือศาสนาพุทธศาสนาบาปบุญอะไรก็ต้องรู้เรียกว่าสมมุติ แม้อัตตาเงินทอง ก็ต้องรู้ รู้จริงๆเรื่องนี้รู้สมมุติแล้วก็รู้จักศาสนารู้จักพุทธศาสนา ศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนคนตัวคนนั่นคือตัวศาสนา พุทธศาสนาคือตัวสติตัวสมาธิตัวปัญญา นี่ว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ คือตัวรู้สึกนั่นแหละ เป็นพุทธศาสนา เมื่อรู้จักอันนี้แล้วก็รู้จักบาปรู้จักบุญ บาปมากที่สุด คือหลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจนี่เอง บุญมากที่สุด คือไม่หลงตนไม่ลืมตัวไม่หลงกายไม่ลืมใจนี่เอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะสัตว์มนุษย์นี่เอง จึงเป็นสัตว์อันประเสริฐ คือยังไงเมื่อยังควบหน้าอยู่ก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าของเราเมื่อเกิดมาทีแรก ก็เป็นคนธรรมดาสามัญชั้นปัญญาชนแต่ไม่รู้ควบหน้าอยู่เช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นปุถุชนเหมือนกัน กับพวกเราในยุคนี้สมัยนี้นี่เอง บัดนี้สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต เมื่อพระองค์หงายหน้า ขึ้นมา หรือไม้เกี่ยว ที่อัดหันแน่นเข้ามานั้นคลายออก บ้านผมเรียกว่าคลายเกลียวออกมีกุญแจปากตายหรือกุญแจเรือนกุญแจอะไรก็ตาม น็อตที่มันขันแน่นอยู่นะ แล้วคลายออกให้หมด อันนั้นเนี่ยเรียกว่า คลายเกลียวออกของที่ควบหน้าคือไม่รู้ ความจริงนั่นเองเนี่ยควบหน้าไว้ เป็นอย่างนั้นนี่ว่าคือกัน บัดนี้สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต เพราะว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เป็นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเอาไว้ว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ท่านสอนอย่างนั้น เมื่อสอนอย่างนั้น ก็ต้องรู้อย่างนั้นอย่างที่พระองค์นั้น เมื่อเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามก็จะรู้เหมือนพระองค์ไม่ได้ ดังนั้นการให้ทานการรักษาศีล การทำกรรมฐานนั่นดีแล้วแต่มันยังไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทำความรู้สึกตัวนี้เอง คำว่าวิปัสสนามันก็เป็นเพียงสมมุติซื้อมันเท่านั้นเอง วิปัสสนามันเป็นภาษาที่ พูดภาษาสักแสง อะไรไม่รู้ หลวงพ่อไม่รู้ หรืออาตมาไม่รู้ แต่รู้จักว่าวิปัสสนารู้ วิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งรู้จริงต่างเก่าล่วงภาวะเดิม เมื่อจิตใจของเรายังมืด ยังไม่มีความสว่างภายในจิตใจจะเป็นวิปัสสนาไม่ได้ ต่อเมื่อเรา ทำความรู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจ ในการทำในการพูดในการคิด มีความสว่างขึ้นภายในจิตใจ เหมือนกับหงายของที่คว่ำ คายหรือไม้เกลียวที่อัดแน่นออก เบาขึ้นมา นั่นแหละคือวิปัสสนา วิปัสสนาจึงว่ารู้แจ้งรู้จริง เห็นแจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งรู้จริงเห็นแจ้งเห็นจริงแล้วก็ต่างเก่า ล่วงภาวะเดิมต่างเก่าจริงๆต่างจากความเป็น ปุถุชนหรือต่างจาก ความไม่รู้ จึงล่วงภาวะเดิม ล่วงจากภาวะความเป็นปุถุชน ล่วงจากภาวะเดิมล่วงจากภาวะที่มันมืด มาอยู่ความที่มันไม่มืด ที่แรกเหมือนกับที่เราอยู่ในถ้ำ เราออกจากถ้ำ เมื่อในขณะที่เราอยู่ในถ้ำ เราไปไหนมาไหนก็ต้องมีไฟ ถ้าไม่มีไฟก็ไปไม่ได้ บัดนี้เราออกจากถ้ำ ออกจากในถ้ำมาอยู่ปากถ้ำหรือ ออกจากถ้ำไปอยู่ไกลๆถ้ำมองเห็นถ้ำ มองเห็นรูในถ้ำ และมองเห็น รูปถ้ำมีลักษณะสันฐานอย่างไงต้องรู้อันนี้แหละคือวิปัสสนา ดังนั้นเมื่อเปรียบเข้ามาภายในจิตใจของเรามันนึกมันคิดยังไงก็รู้ คิดดีก็รู้คิดชั่วก็รู้ คิดไม่ดีก็รู้คิดไม่ชั่วก็รู้ อันนี้เรียกว่าเราออกจากความคิด เราเห็นความคิดเราเข้าใจความคิด เมื่อเห็นความคิดเข้าใจความคิดมันก็ ไม่ได้อัดแน่นอยู่ภายในจิตใจ แล้วก็วางมันได้ความคิดที่มันคิดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมันได้ เรียกว่า วางมันก็ได้ปล่อยมันก็ได้ หรือว่ารู้เท่าทันมันก็ได้มันไม่ถูกปรุงไม่ถูกแต่งไป อันนี้แหละจึงว่าต่างเก่าล่วงภาวะเดิม ดังนั้นการศึกษาอย่างนี้จะบวชเป็นพระก็ได้บวชเป็นเณรก็ได้ ไม่ต้องบวชเป็นพระก็ได้ไม่ต้องบวชเป็นเณรก็ได้ จะให้ทานก็ได้ รักษาศีลก็ได้ไม่ให้ทานก็ได้ไม่รักษาศีลก็ได้ ดังนั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ว่าการทานธรรมย่อมชนะทานทั้งปวง ทานธรรมเนี่ย โดยมาก ตัวของผมเองตัวอาตมาเองไม่รู้ คำว่าทานธรรมนี่ไม่รู้จริงๆความจริงแล้วไม่ใช่ทานเงิน ทานเสื้อทานผ้าทานยารักษาโรค ไม่ใช่ทานอย่างนั้น อันนั้นมันเป็นสังคมสมมุติขึ้นมา คำว่าทานธรรมนั้นหมายถึง ทานแนวความคิดที่มันสกปรกนั่นแหละ แนวความคิดที่มันสกปรกนั่นคือโทสะ โมหะโลภะไม่ให้เกิดขึ้น เราสลัดมันทิ้ง พูดแต่ความดีๆ สู่กันฟัง การทำอย่างนี้ทุกคนทำได้ นี่แหละ แนวทางไปหาพระพุทธเจ้า เราเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรม ผู้นั้นไม่เห็นเรา แม้จะจับสายจีวรหรือจับมือเราอยู่นิ้วเท้านิ้วมือเราอยู่ก็ไม่เห็นเราเพราะไม่เห็นธรรมเนี่ย เราไม่เข้าใจว่าเห็นธรรมต้องเห็นสีแสง ผีเทวดานรกสวรรค์ เข้าใจไปอย่างนั้น อันนั้นมันควบหน้าอยู่ เกลียวมันยังอัดแน่นอยู่หันเกลียวแน่น ไม่ยอมคลายเกลียวมันออก เมื่อเราหงายหน้าขึ้นมา แล้วก็คลายเกลียวที่อัดแน่นนั้นออก นั่นแหละเรารู้ เราเห็นเราเข้าใจธรรมะ เราสัมผัสมันได้จริงๆเรื่องนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนแต่ของจริง ไม่ได้สอนของไม่จริงเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สอน สอนแต่ของจริงของแท้ จึง ธรรมะนั้นน่ะไม่เลือกยุคไม่เลือกสมัย จะเป็นยุคใดสมัยไหนก็ตาม อาตมา เมื่อเข้าใจธรรมะอันนี้ตั้งปณิธานจิตใจของเราเอาไว้ จะพูดอย่างนี้แหละ ให้คนเข้าใจ ให้คนรู้จักหลักพระพุทธศาสนาจริงๆนี่แหละคือพุทธศาสนาทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมั่นคงเจริญ งอกงามขึ้นมา ถ้าหากคนใด ได้ทำหน้าที่ตัวเองคือเคารพพระพุทธเจ้า เคารพบิดามารดาเคารพครูบาอาจารย์ ก็มาทำอันนี้นี่เอง เคารพพระพุทธเจ้าก็หมายถึงรู้แล้วก็ ทำแทนพระพุทธเจ้าก็ว่าได้ เพราะพระพุทธเจ้า ตายก็ว่าได้นิพพานก็ว่าได้ หรือสวรรคตก็ว่าได้ มันเป็นเรื่องสมมุติ บัดนี้เราผู้ทำแทน ก็คือเรายังมีชีวิต เรายังมีจิตมีใจต้องประพฤติปฏิบัติตาม ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วก็ออกมาเผยแพร่ หรือพูดให้คนนั้นพูดให้คนนี้ฟังเรียกว่าเผยแพร่ หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด คลายเกลียวที่มันอัดแน่นนั้นออก ให้มันเบาขึ้นมา ทำไมพูดอย่างนั้นก็พูดของจริงนี่เอง ของจริงเรื่องอะไรคือเรื่องโทสะโมหะโลภะนี่เองเป็นสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ เรื่องอื่นนั้นเป็นการทำดีกับสังคมเท่านั้น อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องบุคคล คนเฒ่าคนแก่ก็โกรธเป็น คนหนุ่มคนสาวก็โกรธเป็น พ่อบ้านแม่เรือนก็โกรธเป็น เด็กๆก็โกรธเป็น แล้วโกรธโลภหลง ภาษาธรรมะเมื่อภาษาที่ผมปฏิบัติผมเห็นผมรู้ผมเข้าใจผมสัมผัสแนบแน่นกับตัวมันเองนั้นโทสะ โมหะโลภะ ใครมีโทสะมาก ต้องรู้เห็นเข้าใจสัมผัสโทสะก่อน ใครมีโลภะมาก ก็รู้เห็นสัมผัสโลภะ ใครมีโมหะมากก็รู้เห็นสัมผัสโมหะ ก่อน สิ่งใดมันหนัก สิ่งใดมันมาก เราต้องเห็นอันนั้นก่อน รู้อันนั้นก่อนสัมผัสอันนั้นก่อนแนบแน่นอันนั้นก่อน เมื่อโทสะโมหะโลภะ จางคลายไปแล้ว เวทนา ไม่ทุกข์ สัญญาไม่ทุกข์สังขารไม่ทุกข์วิญญาณไม่ทุกข์ อันนั้นแหละคือเป็นเทวดาแท้ หรือเป็น มนุษย์แท้ หรือเป็นพระก็ได้ พระจึงแปลว่าผู้ประเสริฐพระจึงแปลผู้สอนคน สอนของจริง ถ้าประเสริฐแล้วก็ต้องสอนให้คนรู้จัก อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาก็ได้หรือว่ารู้จักหลักพระพุทธศาสนาก็ได้ หรือว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ จึงว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต เป็นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเจ้าชายสิทธัตถะกุมารนั้น แต่ว่าอันความรู้ความเห็นความเข้าใจความสัมผัสนั้นเป็นเหมือนกัน ไม่ผิดกันเลย จะเป็นยุคใดสมัยใดก็เป็นเหมือนกัน ให้เข้าใจอย่างนี้ แต่อย่าเชื่อคำพูดของอาตมา แต่ต้องปฏิบัติตามลองดู มันจะเป็นจริงไหมหรือมันไม่จริง ท่านจะรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง ไม่ต้องรอคอยใครที่ไหน เป็นอย่างนั้น ดังนั้นที่เราสวดกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราจะไปรับศีลก็ต้องพูดนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตแปลว่าขอนบน้อมเราพูดได้แต่เรานบยังไงน้อมยังไงรู้จักเคารพตัวเองยังไง รู้จักเคารพพระพุทธเจ้ายังไง รู้จักเคารพบิดามารดายังไง รู้จักเคารพนับถือครูบาอาจารย์ยังไง ไม่รู้แต่ก่อน ตัวของผมตัวอาตมาไม่รู้